เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนี่ครับวันนี้งานประกอบแบบคานสำเร็จรูปนะครับนี่ ผมใช้แบบเหล็กนี่ จริงๆเขาตอนนี้เขามีแบบพลาสติกด้วยนะครับ เบามากนะครับ ยกง่ายแต่เมืองกาญบ้านผมไม่มีให้เช่านะครับ ถ้าถามว่าซื้อก็ไม่จำเป็นฮะ เช่าเอาดีกว่านะครับอย่างแบบเหล็กนี้ผมก็เช่าเอานะครับ นี่อย่างนี้หลังนี้ค่าเช่าประมาณวันละ900 บาทโดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นหน้างานบ้านพัก ก่อสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะครับ นี่ ความกว้างของอาคาร7เมตร50ครับแล้วก็ยาว11เมตร50ครับนี่ค่าแบบคานนะครับเมื่อวานดูในบิลแล้วประมาณ900โดยประมาณนะครับ จับตัวเลขได้ไม่ชัดเจนครับ ก็ถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้มคือผมมาเคยมีแบบเหล็กแบบนี้เองแหละนะครับโอ้โหต้องมาคอยดูแลรักษาต้องมาหาที่เก็บยุ่งยากครับแล้วบางครั้งเราไปเจองานใหญ่ๆเนี่ย ไม่พอก็ต้องไปเช่าอยู่ดีนะครับ ดังนั้นใครที่จะมีแบบเหล็กเองเนี่ยมีได้เลยครับมีได้เลยแต่ต้องมีเยอะๆนะครับให้เพียงพอเพราะว่าคืออย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยขนาดยาวเมตร50นะครับ นี่ บางคนก็ใช้เมตร20บางคนก็ใช้1เมตรบางคนก็90เซนนะครับ เมตร80ก็มีแล้วแต่คนใช้ครับ คืออย่างนี้ในบางครั้งเนี่ยเวลาเข้ามุมเนี่ย มันจะจำเป็นต้องมีตัวนี้ครับ นี่เรียกว่าตัวฉากมุมนะครับฉากมุมใน ฉากมุมใน อย่างเงี้ยฉากมุมนอก ฉากมุมนอกนะครับอันนี้ฉากมุมนอกอันนี้ฉากมุมในเนี่ยบางครั้งอ่ะเวลาเรา เข้างานคานแบบเนี้ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมีมุมนอกหรือมุมในกี่ตัวใช่ไหมครับมันก็ขึ้นอยู่กับตามหน้างานนั้นๆฉะนั้นใครที่จะซื้อแบบเหล็กไว้เองอ่ะจำเป็นต้องมีตัวนี้เยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดแบบเหล็กไม่พอนะสามารถใช้แบบไม้รวบได้ด้วยนะครับ นี่แล้วมีตัวรัดปากแบบครับแบบนี้อันนี้สำหรับคานกว้าง20เซนนะครับ คานของผมกว้าง20ครับแล้วก็ลึก40เซนครับ นี่ความลึก40เซน นี่อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วนะครับแล้วล็อกแล้วเดี๋ยวเราต้องมาเช็คแนวอีกทีหนึ่งก็แล้วก็เช็คระดับอีกทีหนึ่งนะครับนี่เนี่ยมองด้านนี้เห็นไหมยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ต้องเช็คหมดเลยนะครับแล้วก่อนเข้าแบบเหล็กเนี่ยผมให้ทีมงานตรวจสอบ แล้วว่า นี่ เหล็กเสริมเราถูกต้องไหมโอเคไหมครบไหม ผูกดีไหมอะไรเงี้ยครับต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าแบบเหล็กไปแล้วมาเจอข้อผิดพลาดตรงนี้บางทีมันแก้ไขยากครับ แก้ไขได้แต่แก้ไขยากครับ ฉะนั้น step งานของการทำงานเนี่ยมันเป็น ตาม step ของมันอยู่แล้วนะครับ ว่าอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยครับ นี่แล้วก็มีแผ่นเสริมแผ่นเสริมก็เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ นี่อันนี้มุมในใช้ร่วมกับตัว20เซนเนี่ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดใครจะซื้อแบบเหล็กไว้เองเนี่ยโหต้องเยอะเลยนะ ต้องเยอะเลยนะมีตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยครับ ตอนหลังผมก็ตัดสินใจขายทิ้งเลยไม่เก็บด้วยไม่ต้องยกด้วยให้เสียเวลา พอจะใช้ก็ไปเช่าเลยแล้วก็เวลาเราไปเช่าปุ๊บเนี่ยเขาจะทาน้ำมันไว้ให้เรียบร้อยครับเนี่ยอ่ะผมให้ดูนะเนี่ยเขาทาน้ำมันนะเนี่ยเขาทาน้ำมันด้านใน ข้อดีของการทาน้ำมันที่แบบเหล็กเนี่ยครับเขาช่วยให้คอนกรีตเนี่ยไม่ติดกับแบบเหล็กครับเวลาแกะเนี่ยได้แกะออกมาเรียบนะครับ ได้แกะออกมาง่าย ทีนี้คานจะออกมาสวยจะออกมาเรียบไม่เรียบอยู่ที่การที่เรากระทุ้งครับหรือบางคนก็ใช้เครื่องจี้คอนกรีตก็ได้ทั้งนั้นครับ ได้ทั้งนั้นแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ บางทีเครื่องจี้คอนกรีตจี้ไม่ดีจี้ไม่เป็นก็เสียหายแบบพังแบบแตกได้นะครับแล้วคอนกรีตก็ เรียกว่าหินน้ำทรายเนี่ยกระจายตัวออกจากกันเนี่ยการทำให้มันจะเกิดทำให้การรับแรงของคอนกรีตเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงนะครับ ต้องดูด้วยบางทีควรจะใช้เครื่องมืออะไรเงี้ยต้องเป็นด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ใช้เครื่อง Y จี้คอนกรีตเนี่ย เครื่องจี้คอนกรีตบางคนเรียกเครื่อง Y จี้คอนกรีตนะ พอจะใช้ตัวนั้นแล้วงานจะดีเสมอไปไม่จำเป็นเลยนะครับบอกได้เลยนะครับ